สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้วเย
เอาเล่นแป๊บเดียวยิงเหรอ
้
เย่
วันนี้นะครับมันก็มาเล่นเกม Minecraft นะครับ
เออหมอน้อย
ท่านผู้ชม นี่มัน กำลังตกแต่งบ้านนะครับทุกคนพอดี EP 1มัน
บ้านนะ
เขาเรียกว่าพื้นที่
ไม่พอ
ไม่พอนะ
ให้เพียงพอ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องหาว
บ้านนั้นนะบ้านดงไปดู
ประตูสวยน่ารักไหม
นั่นก่อนเคยเห็นบ้านนั้นไหม
บ้านอะไร
อันบ้านอันแบบมีบันไดอ่ะเป็น รอบๆจะเป็นกระจกอ่ะ
ฮะ
นั่นแหละ นั่นแหละบ้านใครบ้านผมเหรอ
ไหน
เดี๋ยวพาไปดูเดินมา
บ้านอะไรนะ
บ้านเดี๋ยวไป จำได้อยู่ คงนี่เหรอเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ฮะ
บ้านใครเนี่ยบ้านผมเหรอ
บ้านตอมไง
แล้วผมมาเกิดที่นี่ได้ไง
ก็ยังมานอนตรงนี้ไง ทำไมอ่ะ
อ้าวก็นึกว่าบ้านผม
ไม่ใช่บ้านบอส
เหรอ
บอสยังไม่มีบ้าน
มีแต่กำลังสร้างแต่ไม่อยากเล่นแล้ว
ก็ยังไงบ้านบอสอ่ะ
คงน้อยอย่างไม่ใช่เอาเหรอ
ก็นี่ไง
บ้านผมมันมีอันนั้นเหรอ
ก็บ้านล่าสุดอ่ะแล้วบอสจะเอาบ้านหลังไหนล่ะ
เอ๊ะ
เอาบ้านหลังนี้ไหมล่ะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้ perfect สุดมีที่ตกปลาด้วย
อันก็ ได้หมด
มา
แต่
ลัตตัตโต
กว่าจะมีบ้านสักหนึ่งหลังมันยาวนานจริงๆนะทุกคนวันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้องหาวกับปิกัสกับบอสแต่บอสออกแล้ว
อุ้ยเฮียตก เธอ
หรือว่าจะเล่น
เล่นได้แป๊บเดียว
มาโชว์ตัวให้ทุกคนดูหน่อย
ฮะ
มาโชว์ตัวให้ทุกคนดูหน่อย
โอเค สักครู่นะทุกคน
อยู่ไหนอะ
เล่นกับหมา เจ้าจู่น้อยก่อน
พี่กรณ์อยู่ตรงไหนอะ
ไอเหี้ยทับกูเฉยเลย
พี่กรณ์อยู่ตรงไหนอะ
บอส
อยู่ตรง
อยู่ในบ้าน
บ้านสี
ตอนนี้
บ้านสีขาว
บ้านสีขาวสีชมพูด้วยนะ เอ๊ะสวัสดี
ใช
มาแล้ว
่
ทุกคนเราเข้ามาแล้ว
นี่กระโดด
เย้อันนี้น้องหานะทุกคน
เราเข้ามาแล้วโทษที
เป็นตัวค่าศูนย์ บ้านยังไม่ได้ทำชั้นสองเลย
นั่นก็เข้ามาแล้ว
โอเคตอนนี้บอสก็เข้ามาแล้วนะ
และบ้านเรา
คืออาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะ
เพราะว่าแถวนี้มีรถเยอะ
ใช่ ไปจะเป็นอันนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยปีกัดทำโคตรตึงอ่ะ ปีกัดแม่งกะอย่างดีเลยเหรอ ปีกัดกะเลยเหรอ
อืม
อันนี้ได้วัดไหมเนี่ยหรือว่ากะเอา
กะสักประมาณสองสามสีอะ แต่มันก็ซ้ำสีกันนิดนึง
ไม่ใช่หมายถึงบ้านพี่อะ
อืม ไม่ได้กะ
ปีกัดกะเหรอ
ไม่ได้กะเลย
ไม่ได้กะเหรอ
อืม
เฮ้ย มัน
เข้ามาแล้วก็ออกเพราะว่ามันได้ลิง
พอดีเลยอะ
วางก็คือวางอะ แต่บ้านที่ฉันทำอยู่ตอนเนี้ยกะตอนเนี้ย
โอเคนะ
ครับ
โอเคแก้ได้แล้วทุกคนแก้เสร็จแล้ว อันสุดท้ายเดี๋ยวให้เดาว่ามันก็จะเป็นอะไรมันก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะ อันนี้ได้ไหม
เอาไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
นี่เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำถังขยะ
เออยัดไว้สิทีนี้
อย่ากันจะทำ
ให้วางบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะทุกคนก็คือเอาเป็นบล็อกอันนี้แล้วก็
เออ
ต้องเอา รางรถไฟ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยบอสมันตกหลุม มันตกหลุม หลุมมันใหญ่เกิน
นี่นะ
มันตกหลุม
ก็วางรางรถไฟนี้
ไม่ได้
มันตกดูนะเดี๋ยวมันรอดได้เลยนะ
เฮ้ย
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมึงจับมันไว้เหรอ
เออแล้วดึงขึ้นมา
มีเสียง นนโกอะไรขึ้นด้วยอะ
ใช่
อนุญาตหน่อย
เอาไปซื้อหนุ่มน้าก่อนละ โอ๊ยโอ๊ย ปะปิ้วโดนตบ
มองคิดว่ามันต้องทำใหม่แล้วแหละ รู้สึกว่าถังขยะมัน
หลับเลยพี่เอา
ไม่ค่อย perfect เท่าไหร่
หลับ มันหลับเมื่อกี้
จะไปซื้อหนมนะ จะไปซื้อขนมวะเอามาฝาก
ชึบชึบ นี่ชึบ
ไปซื้อหนุ่มไม่ตังค์
ชึบ วางอันนี้ไปก่อนนี่วางรถรางรถไฟแล้วก็วางรถไฟนี่ไงถังขยะได้แล้ว
อย่าบ้านเรามันดู
นี่ถังขยะ
แต่ทำไมมันดูไม่มีสมุดเอาอะไร
มันพี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่สมุดมันอันนั้นอ่ะ
มันมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่สมุดมันเตี้ย
งั้นเอาเป็นอันนี้ก็ได้อันนี้มองเห็นชัวร์
รถไฟปกติอ่ะ เอาแบบรถไฟปกติได้ไหม
นะ
เออเห็นไหม ชัดเลย
นี่นะทุกคนวิธีการทำถังขยะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะเป็นแบบนี้ถังขยะ
ดีเลย
เนี่ยนะทุกคนอันนี้จะเป็น มังกรเหมือนว่ายังไม่ได้ทำอันนั้นเลยอะ อันนี้วางไว้ก่อน
โอ้ห้อง โรงแรมบ้านโรงแรม โรงแรมแลนโบ
คือตอนนี้เสียงหมากคือชัดมาก
แลนโบโรงแรมบ้านโรง
เดี๋ยวทำกรอบก่อนนะทุกคน
หมา หมาเป็นไร
แรมบ้านโรงแรม
หมาน้อยของบอส
ชึบชึบ
มาน้อย
ชึบชึบชึบ ชึบชึบโอเค นี่นะจะเป็น
เรื่องก้อนทำรั้วใต้รั้วสีขาวหมดละ
ใต้รั้วสีขาวคืออะไรอ๋อโอเค เดี๋ยวทำทีวีก่อนโอเคได้ทีวีแล้ว
อุ้ย อะไรเนี่ย
เอาสีแดง มันคู่กันนะทุกคนสีไม้สีขาวกับสีแดงเนี่ยมันจะคู่กันจริงๆ อันนี้ก็จะเอาเป็นโต๊ะสีอะไรดี
แดง
เอาสีม่วงได้ไหมโอเคได้แล้ว นี่ก็จะเป็น เอาเป็นกระถางต้นไม้แล้วกันนะ เอาเป็น ต้นอะไรดี
ต้นสน
อันนี้ใส่ไม่ได้
หลับเลยทีนี้หลับ
เอ้าทำไมปิกัสใส่ได้อะ
ใช่แล้ว
ดอกไม้
ตรงว่าใส่ไหน ใส่ตรงไหน
ใส่ในกระถางอะ
ฉันใส่ได้
อ๋อปิกัสว่างกับพื้นนี่หว่าลืมไม่มีอะไรละ
จะเรียกว่าต้นเล็ก
โอเคต่อไปเรามาทำเป็น ห้องครัวจะเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้ห้องครัว เดี๋ยววางพื้นก่อนมันจะไม่เข้าธีมนะ ชึบชึบ ชึบ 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 โอเคนี่ไงจะได้บาร์ห้องครัว บางคนจะไม่มีอะไรนะจะเป็นที่แบบว่าเอาไปวางของโอเค แล้วก็วาง อย่าทำ วางอะไรดี เสียงหมาคือชัดมาก คนเราจะทำอะไรกันดีอะวางอะไรดี โอเคได้แล้วบ้าน สวยงามดีๆเลิศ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  ฟังอะไรอีกดีนะ แต่บ้านจะมืดไปถ้าไม่มีไฟ มุม มุม ไหนๆก็มาไหนๆละเก็บของกันหน่อยดีกว่า นี่จะเป็นแต่ของแบบว่าพวกแบบหนักๆ อันนี้จะเป็น ถังน้ำนะ แบบ
ไปซื้อขนมไหม
ชิวๆหิวแล้วนะตอนนี้หิวข้าวแล้วด้วย
ยังไม่ได้กินข้าวเลย เช้า ใช่หรือไม่
นี่นะ
เมื่อเช้านี่เรากิน
ข้างล่างจะเป็นของอาหารนะ เดี๋ยว
โอ้ว้าว ด้านในไทยในบ้านของน้องหาวโคตรสวยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวจะเดินออกไปนะ ใครออกอะบิกันเหรอ
ใช่ แต่น้องหันยังไม่ได้ตกแต่ง
ฝนตกทำไมตอนอาทิตย์ฝนมันชอบตกอีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนอะ อย่าทำ หน้าบ้านอะฮะ
ร้าน
เนี่ยเหรอน้องเขา
ใช่
ที่มันเป็นรูปแปลกๆอะนะ
นะคะ ภายในบ้าน ยังไม่ได้ตกแต่ง จะทำชั้นสองอีก
นี่คือบ้านคนที่ยังทำไม่เสร็จ อีกกี่ตาถึงจะทำเสร็จ
3 ล้านปี
KFC
3 ล้าน
หมายถึงปีกัส
อ๋อ
ขุดบล็อกก็มัวซั่วอะไรไปหมดเลยเนี่ย ต้องได้มาต่อเติมมาอีกละ โอ้โหอันนี้หนักกว่าอีก มันหนักอย่างนี้แหละพี่กัดเอ้ย
เลย
ไม่มีอะไรทำไมไม่ไล่สีล่ะพี่กัด
ฮะ
ทำไมไม่ไล่สีอะ
ก็ได้แล้วนี่
ไล่แล้วเนี่ย
เออ
สวยมาก
เฮ้
เดี๋ยวแก้ให้
แก้ยังไงอีก
มันสวยเกินไป
เยื่อเชื่อ
นี่คือแบบที่พี่กัดมันทำ
เรามาดู
มันสวยได้ใจจริงๆเลย
ระหว่างของอาหารกับของปีกัสอันไหนบ้านใครสวยกว่า
พี่กัด
เย้ปีกัส
<laughs>
ไหนขอไปดูบ้านปีกัสหน่อย
กำลังแก้ให้พี่กัดอยู่เนี่ย
ไล่สักครึ่งสอง
บ้านหลังไหนอะ
บ้านหลังข้างพี่เนี่ย
ไล่แค่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ไล่
ว้าวยังสร้างไม่เสร็จเลย
ครึ่งหนึ่ง
ว้าวสวยจังเลย
ใช่
สวยมากมาก สวยกว่าน้องหาอีก
เฮ้ย
ให้1 คะแนนเลย ตุ๋ยตุ๋ยหมาติ้วติ้ว ตกบ้าน
ไม่ต้องเอาสีแบบนี้หรอกเอาสี
ได้11 โมงแล้ว
ตรงไปได้ไหม
11 โมง
โอเคตรง
เดี๋ยวสีชมพูให้สีชมพู
เสียงโอ้โหอย่าทำปีกัส
แล้วมาดูพี่กัดกับของที่พี่ทำอันไหนมันสวยกว่ากันแล้วเนี่ย
คือฉัน แต่เราเป็นคนสร้างหลังคาเอง
รู้แล้ว โอ้ย
ดังจัง
แต่เดี๋ยว
ทำไมไม่ทำบ้านล่ะปีกัส
จ้อย เดี๋ยวข้าวจังวะ กินอะไรดีไม่ได้ กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
น้องหันมาดูอันที่พี่ทำให้พี่กัดมันดูสวยกว่าไหม
ไหน
ไหนขอดูหน่อยสวยกันอีกอ่ะ
อันนี้มันแบบเกินไปอ่ะเดี๋ยว
สวยกว่าจริงขอดูหน่อย
เดี๋ยว
จะเลย
อ้าตก
แลนโบหรือแลนบอล
ตายเลย
แลนโบหรือแลนล่าง
เลนล่าง ปีกา
อะไร
มันจะเป็นสีเทา
เนี่ยมาดู
เงี้ยว
สวยกว่าไหม
ลองไปแต่มันสีซ้ำสีนิดนึง
นอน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 
เออก็ใช่ไงก็ช่างมัน
โอ้ยสวยกว่าเดิม
แต่ฉันไม่เล่นสามสี
สวยกว่าเดิมพี่มังกร ว้าว
สีมันซ้ำก็ช่างมัน
แต่มันก็สวยโอ้ยมันจะหมดไปทำไม
ริมก็สีดำก็ได้นะ เนี่ย สวย
เห็นเรื่อง
นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านปีกาอันนี้จะเป็นบ้านมังกรนี่บ้านมังกรเอง
โอ้ย มุดเข้าไปทำไมล่ะ
ร้านดอกไม้อันนี้ก็เป็นบ้านนะคะ
อย่าบอกว่า
งาน EP 1นะทุกคน
อย่าเสือก เดี๋ยว
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
ไลค์กดแชร์กด Subscribe เลิฟลี่มังด้วยครับ
Lovely มังด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายตอนนี้เหลือมอกับน้องหาวแล้วใช่ไหมน้องหาวหันหน้ามา
บ๊ายบาย
นี่นะทุกคนน้องหาวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย